กดยัง อ่ะโอเควิดีโอมันตัดเสียดายนะครับเครื่องนู้นเมมมันเต็ม เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ หัวนี้นะครับนี่นะครับใสเหนียวนะครับ รวงผึ้งหลวงมันจะหนากว่า ของผึ้งเลี้ยงนะครับ ติดมีดเลยอ่ะเดี๋ยวดู ตอนนี้มันบีบไปแล้ว นี่นะครับ ลงออกแรงสุดแล้วนะอันนี้ Ep2 นะครับ EP แรก เรียบร้อยไปแล้วนะเนี่ยดูนะครับเนี่ย อันนี้ถ้าเดือน5เนี่ยมันจะใกล้เคียงกับความเหนียวของไอ้รวงผึ้งเลี้ยงที่เราซื้อนะครับ
สีมันต่างกันนะ สีในวิดีโอมันต่างกัน
ขอ แล้วก็นี่ดูนะเห็นไหม มันจะใสนะครับ ใสและข้นข้นกว่าตัวแรกนี่นะครับ ตัวนี้คือสีเข้มเราอย่าดูที่สีนะน้ำผึ้งมันมีหลายมิติสีกลิ่นรสอันนี้คือเข้มกว่าแต่เหลวนะครับ เมื่อกี้จะแทรกมาแล้วก็ นี่นะครับดูในนี้นะเนี่ยอันนี้คือใสกว่าแต่ข้นกว่าเพราะเป็นน้ำเก่าเดือน5ผมถึงต้องทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูเพราะว่า ผมจริงๆอ่ะ ไม่ได้ มันไม่ได้แบบว่าทำให้ผม สนใจอะไรมากหรอกแต่บางทีผมก็ รำคาญนะครับบอกเอ๊ะ มาพูดเราก็ไม่รู้อ่ะอะไรเงี้ยเขาถามอะไรเงี้ย มันไม่มีจกตานะครับผมเจอยังไงผมพูดอย่างนั้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันเหนียวก็คือเหนียวนะครับมันข้นก็คือข้นนะครับอันนั้นมันเหลวก็คือมันเหลวผมพูด ตามไหนมันต้องเป็นอย่างนั้นเพราะผมเจอมา อย่างนี้นะครับ นะ สำหรับผู้บริโภคนะครับต้องเข้าใจนะเนี่ยคือเหนียวใสนะครับ แน่นอนนะครับ เนี่ย ต้องให้ดูในคลิปนี้เนี่ยดูการไหลเห็นไหมมันหยดเป็นก้อนมันจะไม่หยดเป็นสายเหมือนของรังแรกนะครับของรังแรกนี่คือเราบีบปุ๊บมันไหลโจ๊กออกมาเลยนั่นคือความเหลว เราดูไม่ยากครับความแตกต่าง ทั้งที่เป็นผึ้งที่ตีในเดือนมิถุนาเหมือนกันแต่ว่า อันนี้มันทำรังตั้งแต่เดือน5นะครับดูความใสและเหนียวเห็นไหมเนี่ยผมบีบทันทีเนี่ย แต่การไหลของมันคือหนืดกว่ามากนะครับ นี่บอกแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่ส่วนที่รามคอนหัวมันจะ ใสนะครับหัวมันจะขาว ที่อธิบายว่าไอ้ส่วนเนี้ยที่มันเป็นหัวน้ำรามคอนเนี่ยถ้าเราไปเคี่ยวขี้ผึ้ง ตัวนี้มันจะเป็นกากเยอะเพราะว่ามันเคยเป็นรวงรังตัวอ่อนมาก่อนแล้วผึ้งมันเสริมสองข้างขึ้นมาเป็นหัวน้ำนะครับ ในกรณีที่หัวน้ำนี้มันล้นแต่หัวน้ำเดิมคือมันไม่เคยทำตัวอ่อนมันจะไม่มีกาก รังตัวอ่อนนะครับมันก็จะใสขาวอย่างนี้ อ่ะ นี่อันสุดท้ายแล้วสวยๆนะครับ น้ำข้นด้วยตัวนี้น่าจะเก็บไว้ดีเลย เหนียวเห็นไหมเนี่ยเหนียวหนืดเลยนะครับ มันจะไม่ไหลโจ๊กนะทั้งที่น้ำมันเต็มโอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จะหล่นจะหล่นนะไหวตัวทันนะครับ เดี๋ยวจะยกเทใส่ภาชนะนะครับ อันนี้เราทำง่ายๆเพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยหยดเพราะหัวมันเล็กๆนะแป๊บเดียวก็ได้แล้ว นะอยู่ที่คนทำนะครับเอาละมันจะไหลไปแล้วมันเต็มแล้วเพราะว่ามัน 2.8 กิโลนะครับ จะได้2ขวดกว่า อ่ะเรียบร้อยโอเค ตัวนี้เดี๋ยวผมจะ ทำการ กรองใส่ขวดนะครับ อันนี้คือทำเล็กๆนะครับจะได้ให้ดูไวๆ เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ไม่ต้องไป อะไรอลังการอะไรมากเอาแบบให้ดูพอรู้พอเข้าใจ ส่วนพานผึ้งก็คงไม่ต้องว่ากันมากนะครับรู้อยู่แล้วนะ อันนี้เฉพาะ ผู้ที่เขาอาจจะไม่รู้นะครับ หรือพานผึ้งที่ไม่รู้บางท่าน <laughs> ก็มีนะครับเพราะว่าผมก็งงเหมือนกันนะเขาไม่เคยเจอเหรอแบบว่าผึ้งเก่าตั้งแต่เดือน5ที่มันมาตีตอนนี้แล้วเจอน้ำข้นๆนะ คุณไม่เจอจริงๆเหรอมันต้องมีเจอกันบ้างแหละนะครับถ้าผึ้งที่มันอยู่นานเนาะไม่มีใครตี อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดู ใสแต่เหนียว นะครับ รังนี้เนี่ยมันไม่ถนัดมือเท่าไหร่ ให้พอได้ขวดอ่ะ น่าจะได้แล้วล่ะเนี่ยเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ไปใส่ถังไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่กันต่ออันนี้คือทำให้ดูก่อน เนี่ยสีจะใสกว่ากันนะครับแต่จะข้นกว่ากันเดี๋ยวเรามาดู อันนี้คือใส่ไปก่อน ในถังมีถุงสำรองขวด ให้ดู เลยถึงความแตกต่าง ตัวแรกเราดูในคลิปแรกนะเรายก เจ้าเนี่ย เห็นไหม ตัวนี้มันหนืดตัวนั้นมันจะไหลเร็วกว่าสายน้ำผึ้งมันจะใหญ่กว่า เพราะความเหลวของน้ำผึ้งนะครับ ตัวเนี้ย มันหนืดกว่าเนี่ยจนผมต้องเค้นมันเนี่ยแต่ไม่ต้องกลัวนะไม่มีขุ่นนะ เค้นได้เพราะมันไม่มีเกสรนะครับ ผึ้งมันแก่จัดเกสรมันเอาออกหมดนะครับรังเนี้ยไม่มีเลยนะครับ แก่จนจะล้างแล้วแต่หัวน้ำมันยังปิดฝาอยู่ เหนียวมากนะครับเหนียว คือพูดกันง่ายๆว่าน้ำผึ้งเดือน5เหนียวยังไงมันก็เหนียวอย่างนั้นนะครับ นะ อาจจะมีน้ำเดือน6เข้าร่วมบ้างหรือเปล่าเพราะว่ากลิ่นมัน มีใกล้เคียง น่าจะมีมาเสริมบ้างหรือเปล่าในส่วนที่ลามคอนเพราะมันเติมทีหลังใช่ไหม อ่ะน่าจะได้อยู่นะขวดนึง อันนี้เหนียวนะครับ น้ำเหนียว หยดละ เทช้าด้วย กลวยเกยก็ไม่ได้ใช้ พอขวดก็กะ กะเอาพอได้ขวดจะได้ขวดไหมเนี่ย โอ้ยหยดหยดหยด ไม่ มันช้าถ้าเรารอนะมันจะช้ามากเลย เดี๋ยวเติมเติมเติม นะครับ เติมได้ครับผม อ่ะ เติมได้ ไม่ยาก ไม่ยากไม่ยาก แต่นี่ลืมตัดถุงยาวไปหน่อย ก็จะ ลำบากนิดนึง รู้สึกได้ถึงความหนักและแน่นที่แตกต่างกันเลยนะครับ สำหรับน้ำผึ้ง2ตัวนี้ คนละลังกันนะ คนละลัง แต่เป็นผึ้งที่เชียงใหม่ ไม่ได้อะไรหรอกทำให้ดูความแตกต่างเฉยๆนะครับ หมดม้วนนี้น่าจะได้ละล้นแล้วล่ะขวด เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปขนาดเครื่องเมื่อกี้มันเด้งเลย นะมันเด้งตัดกลางคันมันตัดของเราเฉยๆเลยเรายังไม่ได้สั่งหยุดคลิปเลยมันตัดซะแล้ว คือมันมีทั้งรูปทั้ง อะไรเยอะมากนะครับ ถ่ายแต่ในโทรศัพท์ ถ่ายไว้เยอะจริงๆคลิปผึ้งทั้งนั้น ก็เริ่มลงไว้ใน YouTube บ้างอันไหนลงไปแล้วก็จะลบๆบ้างแล้ว จะได้มีไว้ถ่ายอันต่อไปบ้าง เนี่ยมันไม่หยดง่ายๆนะครับตัวเนี้ยเห็นไหม เพราะความเหนียวของน้ำผึ้ง ตากล้องเขาไม่ค่อยถนัดนะไม่อย่าว่ากันนะ เพราะว่าเราทำเอาพอรู้นะครับไม่ใช่ว่า ทำเอาแบบ มืออาชีพหรือว่า อะไรขนาดนั้นแต่ นะเราไม่ขอคุยว่าเราเป็นมืออาชีพนะครับ แต่คือผมก็ทำของผมได้นะ <laughs> ว่างั้นเถอะ ทำของผมได้มาก็ทำอย่างนี้มาหลายปีแล้วนะครับ ทำมาเรื่อยๆนะครับ ผลงานก็มีอยู่นะครับ เนี่ยถ้าผมใส่ไว้กินเอง เดือน5เนี่ยใส่อย่างนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเผื่อให้มันขับขึ้นหรอกนะครับมันไม่มีแก๊สดันขึ้นขวดนะครับ เพราะว่าน้ำมันข้นแล้วอีกอย่างเราปิดฝาหลวมๆถ้ากลัวแก๊สนะเนี่ยบางคนปิดอึ๊บเลยไม่ต้องปิดแค่นี้พอนะครับ ตั้ง เดี๋ยวดูขวดต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะกิ้งให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกิ้งให้ดูในขวด ให้ดูว่าเปรียบเทียบเขย่าแล้วมันข้นมันเหนียวต่างกันยังไง เดี๋ยวมันเต็มคอขวดแล้วเราจะดูไม่ออก นะครับ3ลังเนี่ยมันไม่เหมือนกันสักลังนะ อันนี้มันเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกันนะแต่อายุรังมันไม่เท่ากัน นี่นะครับ เดี๋ยวเราดูอันนี้คือผึ้งเก่าที่ผมบอกนะ น้ำมันจะเหนียว ไม่ต้องจกตาครับให้ดูให้เห็นให้รู้ชัดเจน นะนี่สำหรับคลิป EP ที่2นี้อ่ะ โอ้เหนียวไว้ด้วยน้ำผึ้งนะครับอ่ะอันนี้ก็เหลวนะครับ นี่อันนี้เหลวแต่หอมนะครับหอมละมุนตัวนี้นะครับ กลิ่นคล้ายๆดอกมะขามนะอ่ะอันนี้ก็จะเหลวเหมือนกันแต่สีจะเข้ม เดี๋ยวดูนะพรุ่งนี้ฟองมันจะ นี่วันแรกนะฟองมันจะขึ้นมาอย่างนี้ครับ ถ้าปล่อยหยดอาจจะไม่ค่อยมีฟองแต่เดี๋ยวหลายวันไปมันจะนิ่งหายไป เองนะครับบางรัง เดี๋ยวดูความเหลวนี่นะครับ เอาลง ตั้งไว้ก่อนไม่เป็นไรของเราเองไม่ซีเรียสนี่ดูนะครับ เห็นไหม แล้วเดี๋ยวดูตัวนี้นะ เขย่าเบากว่าเห็นไหมมันกลิ้งไปเยอะกว่าอีกนะครับ ทั้งที่น้ำผึ้งก็เยอะอันนี้น้ำผึ้งน้อยเขย่าแรง แรงกว่าแต่ดูความไหวของน้ำ นี่แหละครับคือความแตกต่างนะครับ สีก็แตกต่างกันด้วยนะ ดูได้เลย นี่สามรังไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือของผึ้งหลวงนะครับ ซึ่งได้มายากกว่าผึ้งโพรงที่อยู่ในกล่องที่เราเดินไปเอานะครับอยู่สูงนะครับนานๆจะมีต่ำเหลือเรานะครับผม ส่วนใหญ่มันจะสูงเพราะฉะนั้นต้นทุนในการหาการเสี่ยงมันก็ยากกว่าผึ้งเลี้ยงนะครับแต่ผมบอกเลยไม่แพงหรอกนะครับขวด 400-500เนี่ยไม่แพงนะครับเพราะกว่ามันจะได้ถ้าเทียบเป็นกรัมนะเทียบเป็นหัวนะ คุณต้องใช้กี่รวงในแผ่นเท่าฝ่ามือ200-300นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ 1,000 กรัมเนี่ยมัน1กิโลกว่าแน่นอน1กิโล1ขวดเนี่ยขวดเนี่ย4ถ้าชั่งอย่างเงี้ยจะได้1กิโลครึ่งแต่ขวดเนี่ยมันน้ำหนักประมาณ4ขีดเพราะฉะนั้นน้ำผึ้ง1กิโล โอเคครับ 1,000 กรัมอัดแน่นๆเลย เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับให้ดูความแตกต่างเฉยๆนะครับผม สำหรับหัวน้ำ2หัวนั้นนะครับก็ออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทำต่อให้เต็มให้เรียบร้อยสวยงามดี โอเคครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม